ตอนนี้เรามาอยู่กับเปรี้ยวทัศนียาสวัสดีจ้าเปรี้ยวโอ้โหสวยวันสวยคืนเหมือนกันเนาะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
<laughs> ว่าเป็นไงถามบ้างสบายดีไหมครับช่วงนี้
สบายดีค่ะ
ช่วงโควิดที่ผ่านมาเป็นไงบ้างเปรี้ยว
สนุกค่ะอยู่บ้านสนุกมากเต้นเต้นสนุก
เออหลายคน หลายคนเขาเป็นดาว TikTok นะเธอเป็นไง
<laughs> หนูก็เป็น
เออเหรอ
เต้นทุกวันเลยว่างอืม
อืม ยังไงกระแสตอบรับดีแค่ไหน
ก็ พอช่วงโควิดใช่ไหมคะ จะมีเต้นแล้วก็มีแบบ
อืม
cover เป็นเสียงต่างๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
อืม
พอหลังจากโควิดปุ๊บเราก็ได้งานเลย
เออ
ถือเป็นอะไรที่ดีมากค่ะ
เออหลายคนแจ้งเกิดจากการเป็นดาว TikTok เลยนะเธอ
<laughs> หนูไม่รู้หนูแจ้งเกิดหรือเปล่าแต่หนูรู้สึกว่าหนู
เออ
happy อ่ะ
เออแล้วมีงานเข้าติดต่อเข้ามาเยอะไหม
เยอะนะ
เออ
หลังจากโควิดอ่ะหนู happy มากเลยอ่ะงานแบบโพสต์TikTok
เออ
แล้วก็ IG อย่างเงี้ยเข้ามาเรื่อยๆเลยค่ะ
อืม อืมส่วนตัวสนุกแค่ไหนครับกับการแบบอยู่ในโลกของติ๊ก
เหมือนแบบเราได้แฟนคลับกลุ่มใหม่อ่ะ
เออ
หนูรู้สึกว่าคนใน TikTok อ่ะเขา follow กันง่ายง่ายไม่เหมือน IG อ่ะหนูรู้สึกว่าพอหนูลงคลิปหนึ่งอ่ะหุยมันก็ไม่ถึง20นาทีเลย 6,000คนที่
อืมอืมอืม เออ
follow อ่ะโอ้เยอะมาก
อืม อืมหลายคนบอกว่าวงการนี้เข้าแล้วออกยากนะออกยากปะ
เดี๋ยวออกยากจริงๆอะไรเข้าหูไม่ได้เลยอะไรอะไรเพลงเพลงอะไรใหม่อ่ะเพลงอะไรใหม่อ่ะ <laughs> ต้องทำบ้าง
เออ เออคือตอนนี้ก็คือแบบยังอยู่ในโลกของ TikTok
ใช่ค่ะ
อืมทุกวันนี้ก็คือเดี๋ยวกลับไปก็ต้องไป cover
ก็คือไปไล่ดูเรื่อยๆอ่ะวันไหน
เออ
วันไหนถ้าไม่เหนื่อยจากการถ่ายละครเราก็มีพลังในการเล่น
อืม
TikTok แหละ
อืมเธอชอบประมาณไหนแบบคอนเทนต์ต่างๆใน TikTok
หนูอะชอบเต้นตามฝรั่งเพลงแบบฮิตๆอะไรของเขาอะแล้วก็คลิปแบบบางอันที่เป็นคลิปของคนไทยก็คือเป็นคลิปพวกแบบ
เออ อืม
cover เสียงอะไรเงี้ยอันไหนตลกตลกก็คิดว่าเราตลกได้ขนาดนั้นแล้วก็ทำอะไรเงี้ย
เออเออ อืม เออเออ skill การเต้นเรา
โหจะบอกว่าตอนแรกอะงงมากหนูถ่าย
อืม
TikTok แรกๆใช่ไหมเพลงเดียวอะ
อืม
หนูไม่ได้กินข้าวเลยหนูเวฟข้าวไว้อะตื่นมาประมาณ10 โมง เวฟข้าวไว้ในไมโครเวฟใช่ไหมหนูก็ตั้งโทรศัพท์อยู่บนไมโครเวฟ
เออ
หนูก็ลองซ้อมเพื่อนแบบเร็วๆจะลงแล้วจะลงแล้วคือลงด้วยกันนึกออกไหม
เออ
หนูก็เวฟข้าวไว้อะสักพักหนึ่งเออซ้อมก็ได้วะรอข้าวเวฟสักพัก5
อืม
โมงเย็นอะไรวะข้าวอยู่ในไมโครเวฟอยู่เลยอะ
คือเป็นการลดความอ้วนไปในตัวไง
งงมากแล้วแบบเหนื่อยอ้องมากตอนนั้นอะข้าวก็ไม่ได้กินอะไรเงี้ยคือแต่คือต้องเต้นให้ได้อะไรเงี้ย
อืม อืมมียอดวิวไหนที่แบบว่าดูภาคภูมิใจไหมว่าอุ้ยคลิปนี้เปรี้ยงมาก
คือตลกมากเต้นสวยๆอะไม่เท่าไหร่
อืม อืม
เวลาเพลงแบบโจโจของไทยอย่างเงี้ย
เออเออเออ
4.6 ล้าน
อืม
4.6 ล้านคนที่เข้ามาดูอะแล้วแบบกี่ร้อยคอมเมนต์ก็ไม่รู้เยอะมากอะ
คือแบบนานๆทีเขาจะได้เห็นแบบเธอแบบในลุคแบบตลกโปกฮาอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่อันเนี้ยหนูก็ว่าแหละเพราะว่าบางคนอาจจะคิดว่าหนูเป็นคนนิ่งๆใช่ไหมอันคนแบบเออแบบดูนิ่งๆเงียบๆอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูอะไม่ใช่คนเรียบร้อยนะอะไรเงี้ยเออ
อืม เออเออเออ อืม เออ
หนูชอบแบบความบันเทิงอะ
เออเหมือนถ้าใครได้มาอยู่ในโลก TikTok ของเปรี้ยวทัศนียาก็จะได้เห็นแบบเปรี้ยวอีกในรูปแบบหนึ่ง
ก็คือคนละลุคกับไอจี
เออ
ใช่ประมาณนั้น
ก็คือแบบว่าโลกของ IG โลกของหน้าจออาจจะเป็นคนดูร้ายๆ fierce ๆอย่างนี้
อืมคงเห็นแค่ภาพนิ่งไงเราก็
อืม
คือหนูยิ้มยิ้มสดใสได้แค่นั้นจริงๆในไอจี
เออ
<laughs> แต่ถ้าในคลิปอะไรเงี้ยเราก็อาจจะมีแบบว่าเออมีเล่นหูเล่นตาอะไรเงี้ยสนุกอ่ะ
อืม มีคอมเมนต์จากแฟนๆไหมว่าโอ้ยเห็นเปรี้ยวอีกลุคนึงอย่างเงี้ย
เห็นแฟนคลับหนูเองอ่ะยังมางงเลยยังงงเลยว่าเธอเป็นคนแบบนี้หรออะไรเงี้ย
อืม อืมตกใจ งง <laughs> เออก็ถือว่า happy เนาะ
happy มากค่ะ
อืมอัปเดตผลงานละครตอนนี้หน่อยครับเปรี้ยว
ก็มีที่เพิ่งจบไปนะคะปีกหงส์ค่ะเล่นกับพี่บิ๊กเอ็มแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งกำลังถ่ายทำอยู่เรื่องล่าท้าชนค่ะกับพี่เอสกันตพงศ์
อืม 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 อืมเป็นไงบ้างกับปีกหงส์ที่เพิ่งลาจอไปเห็นว่ากระแสตอบรับดีมาก
ดีค่ะโดยเฉพาะเรื่องของคู่จิ้นอะไรเงี้ยเออรู้สึกว่าเราได้ฐานคู่จิ้นเพิ่มมากขึ้นเพราะว่าหลังจากที่ละคร
อืม อืมอืม ครับ
on มาสักพักหนึ่งแล้วอะคือหนูอะต้องบอกก่อนว่าเคยเล่นกับพี่บิ๊กเอ็มมาแล้วเรื่องหนึ่ง
อืม อืมอืม
พอมาเจอกันอีกเรื่องหนึ่งเนี่ย แล้วเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างแบบมี love scene เยอะแล้วก็แบบมีความแบบเข้ากันของพระนางอะเยอะอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วคู่จิ้นก็เลยเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น
อืม
ยิ่งแบบ ใกล้จะจบอะ
อืม
คือแบบวันละ300คอมเมนต์อะไรเงี้ย
อืม
ทุกคอมเมนต์แทบจะบอกว่าเป็นแฟนกันเถอะอะไรเงี้ย
อืมอืมใน Twitter ได้มีเช็ค feedback ต่างๆไหมครับ
<laughs> หนูก็มีเช็คแบบพันทิปบ้างทวิตเตอร์บ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมอืมอืม happy ไหมครับกับกระแสตอบรับดี
ก็ happy นะคะ
อืมร่วมงานพี่บิ๊กเอ็มอันนี้เป็นครั้งที่สองการร่วมงานมันดู smooth มันดูง่ายขึ้นไหมเปรี้ยว
ง่ายขึ้นมากๆ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเป็นพระเอกใหม่ที่เราไม่เคยเล่นด้วยเราต้องมาเล่นแบบ
อืม อืม
love scene เยอะขนาดนี้อารมณ์เยอะขนาดนี้เราอาจจะต้องแบบมีการปรับจูนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเรารู้แบบจังหวะกันหมดแล้วอะว่าเราควรจะเล่นประมาณไหนอะไรยังไงทุกอย่างมันก็เลยแบบว่าง่ายค่ะ
อืม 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 อืมอย่างเรื่องนี้ love scene แน่นแค่ไหน
โอ้โหเยอะอะเยอะมากเลยอะ
อืม เขินอายไหม
ไม่เราไม่เราเข้าหาเขาเขาก็เข้าหาเราอะไรเงี้ยเออ
เอออืมมีการเขินอายเกิดขึ้นไหม
มีบางทีมันแบบมันเยอะอะมันเยอะจนแบบขำอะนึกออกมา
เออ อืม
<laughs> แบบอีกแล้วเหรอ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ แล้วมีวิธีแก้เขินแก้อายยังไงบ้างเวลาแบบเข้าฉาก love scene ด้วยกันอย่างเงี้ย
ก็คือตอนซ้อมอะไรเงี้ยค่ะก็คือซ้อมให้เหมือนจริงที่สุดแต่ว่า
อืม อืม
ถ้าเกิดเป็นฉากจูบเงี้ยปากก็ยังไม่โดนกันนะอะไรเงี้ยค่อยค่อยแบบค่อยเล่นจริงตอนที่ถ่ายจริงอะไรเงี้ยอืม
อืม อืมก็คือตอนพอห้าสี่สามสองหนึ่งถ่ายจริงคือแบบเล่นจริงจูบจริงไปเลย
ใช่ค่ะอืม
เออ <laughs> มีการละลายพฤติกรรมกันก่อนไหมก่อนที่จะแบบเข้าฉากจริง
คือ เขาชอบแกล้งหนูอยู่แล้วอะอืมทุกคนชอบแกล้งหนูในกองอะเป็นอะไรก็ไม่รู้ชอบแกล้งหนูตลอดเวลาแต่ว่า
เออ เออ อืมรับบทเป็นคนโดนแกล้งอย่างนี้เหรอ
ใช่รับบทนางเอกจริงๆเออ
เออ
แต่ว่ามันก็ทำให้เราผ่อนคลายนะเพราะว่า
อืม
แบบ ซีนเออเรื่องอารมณ์ในเรื่องเนี้ยมันค่อนข้างแบบซีเรียสเครียดอะไรเงี้ยแต่พอมีคนมาเล่นกับเราคนที่ทำให้เราหัวเราะอะไรเงี้ยเราก็จะแบบไม่เครียดแล้วก็สามารถทำซีนนั้นๆให้ผ่านไปได้แบบรวดเร็วอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม อืมปีกหงส์นี่ถือเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ค่อนข้างท้าทายสำหรับตัวเปรี้ยวทัศนียา
ก็ท้าทายนะคะก็คือต้องเล่นเป็นคนที่แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรดวงกินผัวเหรอ
อืม ดวงกินผัวอืมประมาณนั้น
เออก็คือแบบแต่งงานกับใครปุ๊บตายตายตายอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบเหมือนเป็นปมในใจของเขาอะไรเงี้ย
เออ เออ อืม
แล้วเราก็รู้สึกว่าตัวลินินเนี่ยมีความแบบมีปมด้อยตอนเด็กๆอะไรเงี้ยมันก็ต้องแบบเล่นเหมือนแบบเหมือนเรามีแล้วอะแต่ว่าเราก็ยังแบบเฮ้ยแล้วมันขาดอะไรไปวะในชีวิตเราถึงจะมีเงินแต่ก็ยังไม่มีความสุขอยู่ดีจนแบบ
อืม อืม
เพิ่งมารู้ตอนสุดท้ายว่าแบบเราแค่ต้องการแค่ใครคนหนึ่งที่อยู่ข้างๆเราอะไรเงี้ยอืม
มันเกินความคาดหวังของเราไหมเปรี้ยวกับก่อนหน้านี้ตอนที่เราถ่ายตอนที่ก่อน on air เราตั้งความหวังไว้พอลาจอไปและระหว่างการที่ on air ไปกระแสตอบรับมัน
ก็ตอนที่ก่อนจะ on ก็คือคาดหวังเหมือนกันนะคะเพราะว่า
อืม
หนูรู้สึกว่าตอนที่หนูถ่ายทำอ่ะมันสนุก บทมันสนุกมันดูแบบเออมีความแบบเข้ากันของพระนางเยอะมีฉากกุ๊กกิ๊กเยอะก็น่าจะแบบเออต้องมีคู่จิ้นเขาเรียกแฟนคลับคู่จิ้นมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จริงอะไรเงี้ยอืม
อืม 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 ตอนนี้มีแบบว่ากระแสคู่จิ้นแบบขนาดนี้แล้วรู้สึกไงบ้าง
หนักหน่วงมากยิ่งวันยิ่งวันตอนอวสานอ่ะโอ้โหคนแบบคอมเมนต์เยอะมากแบบไม่อยากให้จบเลยอยากเห็นอีกอยากเห็นเล่นด้วยกันอีกอะไรเงี้ยแต่ว่า
หนักหน่วงมาก เออเออเออ อืม อืม
เราก็เล่นด้วยกันมาสองเรื่องแล้วไงกับพี่เอสหนูก็เล่นมาแล้วสองเรื่องติด
อืมอืม เออ
คือติดกันเลยเนี่ยสองคนเนี้ย
อืม
คือช่วง2-3 ปีที่ผ่านมาก็คือเล่นกับแค่สองคนนี้
อืม
ใช
เวลาไปเดินตลาดที่คนแซวไหม
่ คนเรียกลินินลินินอะไรเงี้ยลินินคนสวย
เรียน
<laughs> เป็นอุปทานหมู่เพราะในเรื่องมีแต่คนชมว่าเราสวยไง
เออ ไม่มีใครรู้จักเปรี้ยวแต่คือรู้จักนิดนึง
ลินินลินินสวยมากอะไรเงี้ยเออ
เออกับการร่วมงานกับพี่บิ๊กเอ็มนี่คือแบบ ครั้งที่สอง
ใช่ค่ะอืม
เออ ยังจะมีครั้งต่อไปอีกหรือเปล่าหรือยังไงคะ
หนูว่าช่องก็คงให้วนข้ามปีไปก่อนอะหนูว่าเพราะว่ามันติดกันเกินแล้วไงอืมใช่เราก็อยากเล่นกับคนอื่นด้วยอืม
<laughs> เออ อืมทิ้งช่วงไปก่อนเนาะอืม อืมปีกหงลาจอไปแล้วตอนนี้มีอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันอีกนะ
ล่าท้าชนค่ะ
ล่าท้าชนเป็นรูปแบบไหนจ๊ะ
ใช่ ก็ตามชื่อเรื่องเลยค่ะพี่ล่าท้าชน
เออ ท้าชนอืมโอ้โห
<laughs> แต่คนที่ชนคือพี่เอสนะคะเออแต่ของหนูก็จะเป็นนักสิทธิมนุษยชนก็คือเป็นแนวแบบว่าถ้ามีสถานการณ์ต่างๆแบบมีคนจี้ตัวประกันอะไรเงี้ยเราก็จะเป็นคนที่เข้าไปเคลียร์สถานการณ์ทำให้ผู้ร้ายเนี่ยดาวลง
อืม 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 อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม บทมันมีความแปลกใหม่มีความ ต่างจากเรื่องเดิมยังไงบ้าง
คือต่างจากเรื่องอื่นๆ เพราะว่าเรื่องเนี้ยเราเป็นนักสิทธิมนุษยชนใช่ไหมคะมันจะมีคำพูดแต่ละ
อืม อืม ศัพท์จะต่างกัน
ใช่ ต่างจากละครที่เราเคยเล่นเพราะว่าละครที่เราเคยเล่นมันเป็นแค่คนปกติอะ
อืม อืม
ที่มีแบบเป็นธุรกิจนู่นนี่นั่นแต่ว่าอันเนี้ยคือนักสิทธิมนุษยชน
อืม อืม
มันต้องใช้คำพูดเวลาเราพูดกับผู้ร้ายอย่างเงี้ยเราก็ต้องแบบ เออเราต้องมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอะกระบวนการการคิด
อืม
การไตร่ตรองว่าแบบเฮ้ยเขาเริ่มรู้สึกแบบนี้แล้วนะเราต้องพูดประมาณนี้นะให้เขา
อืม
down ลงกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แสดงว่าเธอต้องทำการบ้านหนักมากกับการที่คีปบุคลิกภาพเรื่องของคำพูดเรื่องของสายตาต่างๆอืม
ใช่ค่ะทำกันบ้านหนังมากเพราะว่า
อืม
โดยเรื่องคำพูด dialogue อะไรเงี้ยมันค่อนข้างที่จะแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันยากอะสำหรับหนูนะเพราะว่าหนูไม่ค่อยได้เล่นละครอะไรที่มันแบบเป็นคำพูดที่แบบซีเรียสหรือว่าเป็นคำศัพท์เฉพาะทางอะไรเงี้ยเราก็เลยต้องมีการถามพี่เวอร์ผู้กำกับบ้างอะไรเงี้ยพี่โอลิเวอร์ค่ะก็คือถามว่าพี่คำเนี้ยมันแปลว่าอะไรอะไรเงี้ย
อืม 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 อืม
แล้วถ้ามันไม่เข้าปากจริงๆอะหนูก็จะขอเปลี่ยน
อืม
เป็นคำคล้ายๆกันที่ความหมายเดียวกันแต่เข้าปากเรามากกว่าอะไรเงี้ย
อืม อืมคำศัพท์ไม่ต้องไปศึกษาเรียนรู้เพิ่มเติมมากแค่ไหนครับ
หนูศึกษาจากพี่เวอร์เลยเพราะว่าบางทีพี่คนเขียนบทเขาก็มา
อืม ขอหน้างานเลย
ใช่ค่ะ
อืม
เพราะว่ามัน เขาเรียกว่าอะไรอะบทแต่ละอันที่เราได้มามันค่อนข้างแบบ
อืม
มันสลับกันอะกับคำพูดปกติกับคำพูดอะไรอย่างเงี้ยบางทีแบบ
อืม อืม
เราไม่รู้ว่าเอ้ยมันมีอย่างนี้ด้วยหรออะไรอย่างเงี้ยอืม
อืม อย่างแนวของละครเรื่องนี้เป็นแนวอะไรประมาณไหนเปรี้ยว
ก็เป็นแนวเรื่องเป็นเรื่องเกี่ยวกับว่าตัวพระเอกเนี่ยเขาโดนคนที่ คือคุณพ่อเขาอะทำงานเกี่ยวกับเป็นตำรวจหรือว่าเป็นหน่วยงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่แบบไปแจ้งข่าวเรื่องคอร์รัปชันของรัฐมนตรีหรืออะไรสักอย่างอะไรแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเบาๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนพ่อเขาแจ้งเรื่องคอร์รัปชันปุ๊บ
อืม เออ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  อืม อืม
เขาก็โดนฆ่าแต่ว่าเขาฆ่าต่อหน้าพระเอกคือพี่เอส
อืม อืม
พระเอกก็เลยตามล่าคนที่แบบบงการฆ่าครอบครัวเขาทั้งหมดอะไรเงี้ย
อืม
แล้วก็มาเจอเราเหมือนชีวิตเขามีแต่ด้าน dark อะไรเงี้ย
อืม
แล้วตัวหนูเองเนี่ยเหมือนหนูเป็นแสงสว่างให้กับเขา
อืมอืม
เหมือนเป็นด้านที่แบบเป็นนักสิทธิมนุษยชนที่
อืม
คอยแบบกล่อมเขาว่าแบบคุณลึกเกินไปแล้วนะอะไรเงี้ยคุณอย่าจมแต่กับอดีตอะไรเงี้ย
อืม อืม
คุณสามารถทำให้อยู่ในระบบของกฎหมายที่ถูกต้องได้อย่าไปด้านมืดมากเหมือนเราเป็นแสงสว่างให้เขาเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ปิดกล้องหรือยังครับเปียว
ยังค่ะแต่ประมาณอีก2-3
อืม
เดือนปิดละ
อืม
อืม
ตอนนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วสำหรับภาพรวมทั้งหมดของเรื่องนี้
ประมาณ60-70ค่ะอืม
อืมภายในปีนี้เลยใช่ไหมครับที่แฟนๆจะได้ดูกัน
ใช่ค่ะ
อืม
แบบก่อนปลายปีเนี้ยค่ะได้ดูแน่นอนอืม
อืม ก็คือเดี๋ยวก็จะมีความเมามันเกิดขึ้นในช่วงของปลายปีนี้
แน่นอนระเบิดระเบิดลูกใหญ่มากค่ะพูดเลย
เออ เออสมกับชื่อ
<laughs> ล่าท้าชน
ล่าท้าชนเรื่องนี้เปรี้ยวทัศนียาก็จะเป็นอีกลุคหนึ่งอีกบทบาทหนึ่งที่แบบว่าไม่เคยเห็นมาก่อนเหมือนกัน
<laughs> ใช่ คืออาจจะไม่ได้บูนะคะแต่ว่า
อืมนิ่ง
วิ่งหลบกระสุนวิ่งหลบระเบิดมันมาก
ๆอืม โอ้มันก็แอบบูบูหน่อยๆนะ
<laughs> ใช่ก็คืออยู่ในฉากบูหมด
อืม มันเป็นแนวแอคชั่นอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะพี่เอสบูเยอะมากอืม
อืม อืมในเรื่องของ CG ต่างๆของละครเรื่องนี้ครับ
ค่ายเนี้ยคือค่ายของพี่โอลิเวอร์คือค่ายนายบิเวอร์
อืม อืม
เขาขึ้นชื่อลือนามเรื่องการบู๊อยู่แล้วเป็น production ที่มีความแบบ
อ่า
professional อ่ะ
อืม
คือเราไปอย่างเงี้ยเราไม่ได้เล่นละครบู๊หนูไม่ได้รับละครบู๊อยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแล้วพอได้เข้าไปเล่นอ่ะ
อืม
หนูก็กลัวระเบิดนะแบบมันจะใหญ่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
อืม เป็นการเปิดโลกของน้องเปรี้ยวครั้งแรกใช่ไหม
ใช่หนูก็แบบ กลัวเอ้ยจะระเบิดใหญ่ขนาดไหนแต่เขาบอกว่าไม่ต้องกลัวเลยระเบิดค่ายพี่คือเป็นระเบิดแบบระเบิดลมไม่มีไฟ
เออ อืม อืม อืม
มีแต่ฝุ่นอะไรเงี้ยคือเสียงอะอาจจะดังแต่ว่า
อืม
มันไม่ได้ทำให้เราร้อนหรือว่าทำให้เราแบบอันตรายอะไรเงี้ยแล้วเขาก็จะมีแบบระยะให้เราอยู่ที่แบบปลอดภัยอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืมมีผิดคิวบ้างไหมเปรี้ยว
ไม่มีนะ
เออเขา safe อย่างดี safety อย่างดี
safe อย่างดีค่ะใช่
อืมไปฝากแฟนๆนะครับจะได้เห็นกันช่วงปลายปี
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะละครเรื่องล่าท้าชนนะคะก็เป็นอีกบทบาทหนึ่งที่เปรี้ยวก็ยังไม่เคยได้รับบทแบบนี้มาก่อนนะคะก็อยากจะให้ดูจริงๆค่ะแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับพี่เอสด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยเขาแบบบู๊หนักมากแล้วก็รับรองว่าเรื่องเนี้ยพระเอกเท่มากและนางเอกก็จะเป็นแสงสว่างให้เอง
อืม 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 เออเป็นแสงสว่างเปรี้ยวถามนิดนึงสิอย่างตัวเปรี้ยวเองก็อยู่ในวงการมานานพอสมควรบทบาทไหนที่ตัวเปรี้ยวเองอยากจะลองเล่นเป็นพิเศษ
ตอนนี้ยังไม่เคยได้เล่น comedy
เออเธออาจจะได้นะเพราะว่าเธอมาในแนว TikTok เมื่อกี้แล้ว
<laughs> ใช่
เออ
เออได้อยู
ได้อ่ยู
ต้องให้ห่นูลองไง <laughs> ต้องให้หนูลอง
เออ เออแต่ถ้าผู้ใหญ่ทาบมาก็คือไม่เกี่ยงกับบทใช่ไหมเวลาแบบผู้ใหญ่ติดต่อเรื่องบทมาอย่างเงี้ยตัวเปรี้ยวจะต้องมีการสแกนหรือมีการเลือกรับ
คือแรกๆอ่ะหนูก็พยายามรับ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 ทุกอย่างที่ช่องแบบเสนอมาให้อะไรเงี้ยแต่พอเราแบบหนูอยู่วงการมา8
อืม อืม
ปีแล้วอ่ะ
อืม
หนูรู้สึกว่าหลังๆเนี่ยเราก็ต้องแบบ มันไม่ได้เชิงว่าเราอ่ะเรื่องมากหรือว่าเลือกบทนะคะแต่ว่า
อื ม
มันเป็นแบบอะไรที่เราต้องแบบเหมือนคัดกรองอ่ะ
อืม
ว่าเฮ้ยเรา
เหมาะกับเราไหมอืม
ใช่เหมาะกับเราไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็อยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆเราก็เลยอยากได้บทที่เราไม่เคยได้เล่นอะไรเงี้ยเราจะได้แบบพัฒนาตัวเองต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อืม อืมแสดงว่ามันค่อนข้างที่มีการสแกนบทมากพอสมควร
ใช่ค่ะตอนนี้ก็มีแบบดูบ้างอะไรเงี้ย
อืม อืมตัวเปรี้ยวเองเป็นคนตัดสินใจเองหรือว่ามีทางผู้ใหญ่เป็นคนช่วยตัดสินใจด้วยในการเลือกบท
หนูว่าไม่ได้ตัดสินใจเองคนเดียวก็คือมีทั้งทางช่องแล้วก็มีผู้จัดการด้วยที่คอยแบบว่าเราแบบเหมือนมานั่งคุยกันนะว่าแบบเอออันเนี้ยแบบเป็นยังไงเหมาะกับเราไหมอะไรเงี้ยโอเคไหมอะไรเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึ อืม อืม อืมหลายคนเห็นเปรี้ยวทัศนียาอยู่ในช่องเจ็ดแบบมานานพอสมควรแล้วเออ8 ปีแล้วเป็นยังไงตอนนี้คือ happy ทุกอย่างดี
ก็ happy ค่ะ
อืมเห็นแบบว่านักแสดงหลายคนเนาะเขาแบบอ่ะเป็นอิสระกันเยอะเนาะอย่างที่เราทราบกันตัวเปรี้ยวเองมีความคิดเห็นเรื่องนี้ยังไงบ้าง
หนูว่า
อืม
ไม่ได้แบบอยากออกความคิดเห็นอะไรอะค่ะแต่ว่าสำหรับหนูเนี่ยหนูก็เพิ่งหมดสัญญาไปเมื่อปีที่แล้วแล้วหนูก็ได้เซ็นไปอีก 3ปี
ที่แล้ว อืม อืมทำไมครั้งนี้เปรี้ยวถึงตัดสินใจเซ็นสัญญาต่อ
หนูรู้สึกว่าหนูยัง happy ที่จะอยู่ตรงนี้อยู่แล้วก็บทบาทที่หนูได้รับอะหนูรู้สึกว่าเราได้บทบาทใหม่ๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยทำให้เราแบบได้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยเราก็โอเค
อืมอืม อืม อืมอืมจริงๆก่อนหน้าที่สัญญาจะหมดนี่ทางผู้ใหญ่มีการเรียกไปคุยมีอะไรปรับข้อเสนอไหมฮะ
มีค่ะ มีก็มีเรียกไปคุยอะไรเงี้ยเหมือน
อืม อืม
เขาก็คุยเรื่องแบบความต้องการของเราอะไรเงี้ยว่าหรือว่าความรู้สึกของเราว่าเป็นยังไงบ้างที่ผ่านมาทำงานเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบคุยคุยไปอะไรเงี้ยเราก็เซ็นอีก3 ปี
อืม อืม อืมแสดงว่าข้อเสนอมันค่อนข้างจะโอเคมากยิ่งขึ้นจากก่อนหน้านี้
จริงๆไม่ได้มีข้อเสนออะไรเพิ่มเติมเลยค่ะ
อืมอืม
แต่หนูก็อยู่กับช่องมานานแล้วหนูก็พอจะรู้ที่แบบเป็นอะไรยังไงอะไรเงี้ย
อืมแต่ขอบเขตในการทำงานมันมีอิสระมากยิ่งขึ้นไหมครับเปรี้ยว
เหมือนเดิม
การรับอีเวนต์ต่างๆอย่างเงี้ยเขาไม่ได้ปิดกั้น
คือช่องเจ็ดอะไม่ค่อยปิดกั้นอะไรอยู่แล้วค่ะแค่ขอแค่แจ้งว่าแบบเรา
อืม อืม
มีงานอะไรที่แบบ
อืม
สมมติแบบงานโฆษณาหรือว่างานหนังอะไรเงี้ยก็คือต้องแจ้งทางช่องอะไรเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้ปิดกั้นอะไรค่ะ
อืม อืมตอนนี้เปรี้ยวต่อไปกี่ปี
สามค่ะ
3 ปีอืมตอนนี้ก็คือว่าหลังจากนี้ก็คือจะได้เห็นผลงานของเปรี้ยวทัศนียาอย่างต่อเนื่อง
ใช่ค่ะ
อืมแต่คือแบบไม่รู้สึกวิววิวเนาะแบบว่าเพื่อนไปทีละคน
ไม่วิวไม่วิวเพื่อนเพื่อนในช่องก็ยังมีเยอะอยู่
เป็นรุ่นพี่ไปทีละคนอย่างเงี้ย อืมอืมหลายคนอย่างก่อนหน้านี้คือเปรี้ยวได้ปรึกษาใช่ไหมว่าจะต่อหรือจะ ยังไงดีอืม
ยังนะคะยังไม่ได้แบบยังไม่ได้ปรึกษาเลยว่าจะต่อหรือไม่ต่อแค่คิดว่าเราอยากต่อนะอะไรเงี้ย
อืม อืมเป็นการตัดสินใจของตัวเอง
ใช่ค่ะ
อืมเนาะหลังจากอ่ะอยากให้เปรี้ยวฝากหน่อยครับสำหรับผลงานต่างๆทางช่อง7หลังจากนี้ไม่ว่าจะเป็นละครเรื่องไหนรวมถึงช่องทางการติดตามของน้องเปรี้ยวทัศนียาอาจจะแบบ เส้นทางแบบว่าช่องทาง TikTok อย่างนี้เออจะได้เห็นเปรี้ยวอีกลุคนึงอย่างเงี้ยฝากแฟนๆหน่อยครับ
ค่ะก็ฝากด้วยนะคะผลงานละครของเปรี้ยวนะคะก็
อืม
ไม่เกินปลายปีนี้ค่ะได้ดูแน่นอนเรื่องล่าท้าชนนะคะเล่นกับพี่เอสค่ะก็เป็นแนวแบบบูแอคชั่นนะคะก็อยากให้ทุกคนได้ดูแล้วก็ใครที่เป็นแฟนละครช่องเจ็ดอยู่แล้วนะคะน่าจะชอบละครแนวนี้ค่ะแล้วก็ฝากละครเรื่องต่อๆไปด้วยนะคะเดี๋ยวถ้า
ครับ อืม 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 อืม
สรุปแล้วว่าเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็จะได้ติดตามทางเพจทางช่องเจ็ดนะคะ
อืม อินสตาแกรมด้วยอืม
ใช่ค่ะแล้วก็ Instagram ของเปรี้ยวนะคะ PREAW 2 ตัวแล้วก็ NP ค่ะส่วนช่องทาง
อืม อืม
TikTok นะคะใครอยากจะบันเทิงเข้าไปทางนั้นเลยค่ะ
เออ จ้างรีวิวได้นะ
จ้างได้รับหมดค่ะทั้ง
เออ
Instagram ทั้ง TikTok จ้างได้เลยนะคะส่วนTikTok
เออ
ของเปรี้ยวก็คือชื่อเปรี้ยวเหมือนกันค่ะเปรี้ยว NP 24ค่ะ
อืมโอเคครับวันนี้ขอบคุณเปรี้ยวทัศนียาครับ